ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม Sniper Fury นะครับผม หรือ Fury ก็มีอีเวนต์มานะครับผม มาได้ประมาณ สอง วันได้แล้วแหละ วันนี้ตอนนี้เหลืออยู่แค่ หก วันกับอีก สิบชั่วโมงอีเวนต์ก็จะจบนะครับผม หลายอีเวนต์เลยนะครับผม ซึ่งอีเวนต์ที่สนใจที่สุดก็คือ กู กูน อ่านว่ากูน กูนป่าดงดิบ ชิงปืนปริศนานะครับผม นี่เลยนะครับผม ว่าปืนปริศนา สวยดีนะ สายฟ้า ถ้าเป็นปืนปริศนาแล้วใครมันสร้างวะ สงสัยจะเป็นเทพเจ้า ก็จะมาเล่นกันเลยนะครับผม อ่าก็ตอนนี้ผมถ่ายคลิปก็สี่ทุ่มกว่าๆนะครับผม ของวันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม หรือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสินะ กูป่าดงดิบ
Good luck out there. That's one way to do it.
ซอมบี้ ซอมบี้กากาก ซอมบี้
Subtle.
หมาโลเรียบร้อยจบ ชิวชิว Victory
Good stuff, Sniper.
ทำไมไม่ drop ของอ่ะ อยากได้ของ drop จะได้เอาไปอัปเกรด เล่นภารกิจต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยมันอัพ มันติดอ่ะ มันติดไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเอง โถเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับผม ผมก็จะมาเปิดกล่องแล้วกัน อยากได้ปืนนี้นะ เอากล่องนี้ดีไหมวะ มีอะไรมั่งในกล่อง โอ้โห มีแค่นี้เหรอ ร้อยยี่สิบเลยใช่ไหมนี้ อันนี้ล่ะ โอ้โห อีกยาวเลยนะครับผม ผมไม่อยากเสียเพชรอะ ไม่เอาไม่เอา เราจะไม่เสียเพชรนะครับผม กดเริ่มใหม่นี้ก็คือเริ่มต้นซีรีส์ใหม่อีกครั้ง ก็คือเขาเรียกว่า เล่นเริ่มใหม่เพื่อที่จะเอาของมาอัปเกรดอาวุธให้มันแรงนะครับผม ถ้าเรายังไม่ได้ชิ้นส่วนเราก็ต้องเล่นวนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ชิ้นส่วนนั้น หรือไม่ถ้ารวยมากๆก็ ก็นั่นแหละครับผม สุ่มกล่องไปเลย ดูซอมบี้เขาตาเป็นไฟเลย จะเรียกว่าซอมบี้ดีไหมเนี่ย นี่เนี่ย โคตรไก่เลยซอมบี้ อยู่ไหนวะ หมดยัง ไหนวะ อ๋ออยู่โน่น เรียบร้อยกระเด็นไปเลย ทำไมเรายังไม่วาร์ป ปึ๊บ
Good job.
ดรอปไหม drop โอ้โห ผมนี่ drop ลูกตาซะงั้น โอ้ยอยากได้ที่เก็บเสียงปืนโว้ย เนี่ยขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเองเนี่ย ที่เก็บเสียง แต่มันไม่ยอม drop มันกวนนะครับผม มันยื้อเราไง เพื่อที่จะไม่ได้ปืนปริศนา ปืนนี้ ผมเล่นมาเนี่ยยังไม่ได้เลยสักกระบอก อีเวนต์แต่ละอย่างมาเนี่ย เล่นไม่เคยได้
Let's get this done.
อุ้ย ไม่โดนเหรอ นั่นแน่ เข้ามาใกล้ทำไม เราไม่ได้รู้จักกันนะ
Nice work.
drop ไหม drop เรียบร้อยได้ที่เก็บเสียงแล้ว โอ้โห จบ ได้อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว อ๋อ เหลืออีกสองขีด พอดีเล่นถึงภารกิจที่สี่ อย่างน้อยเราก็เจอของที่จะอัปเกรดปืนแล้วนะครับผม โอ้ ดีจริงๆ เสียเกือบเสียเพชรฟรีแล้ว
Nice and easy.
ไอ้สนี่สิง มืดนะครับผม มันมืดต้องใช้สายตาดีๆเลยอะ
Damn.
เห็นแสงแวบๆนั่นไง เรียบร้อยกระเด็นไป มันจะมาทำร้ายเพื่อนเรา เรายอมนะครับผม
Excellent marksmanship.
drop ไหม ไม่ drop แล้วใช่ไหม ถ้า drop นี่ก็ดีเลย เอาไว้อัปเดต เอาไว้อัปเกรดอาวุธครั้งหน้าได้ อัปเกรดเลยดีกว่า ประดิษฐ์
Looks good.
อัปเกรด
Even better.
อือหือ ทีนี้เราต้องลูกกระตานะครับผม ลูกตาใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกไม่รู้อะลูก ผมเรียกว่าลูกตาแล้วกัน เก็บอีกสองชิ้น เกรดขั้นต่อไปได้ เร็วๆสิ เร็วๆ โหลดนานจัง อ่า คราวนี้ยิงฮอ โอ้ ฮอ
Good hunting.
ฮอก็กากมาก ขับแบบไม่ แบบไม่กลัวน้ำมันหมด อ้าว ยิงไม่โดน โอ้โห ฮอ ก็มันฟุ้งฟิ้งดีนะ ฮอ ระเบิดเป็นผงเลย เรียบร้อยนะครับผมก็ หมดแล้วด้วยพลังงาน พลังงานหมดไปแล้วต้องรออีก สามสิบเจ็ด นาที ถึงจะ drop พลังงานมาให้เราเล่นอีกหนึ่งพลังงานหรือหนึ่งขีดนั่นเอง ตัวนี้ก็ถ้าได้มาแล้วก็ผมนี่จะดีใจมาก ขอสักกระบอกหนึ่งเถอะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ของเกม Sniper Fury ก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมทำเกม Sniper Fury นี่ก็ ทำคลิป Sniper Fury นี่ก็ ลองไปดูเพจ Facebook ได้ชื่อ SAKDA TV นะครับผม ผมก็จะทำแบบ รีวิวทุกทุกเกมเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเกมคอมเกมมือถือ จะได้รู้ๆไปเลยนะครับผมว่าทำหมด แต่แล้วโอกาสว่า ผมอารมณ์ไหนจะทำคลิป เกมอื่นนะครับผม บางทีก็ทำเกมเกมสไตล์อย่างเดียว หรือไม่ก็เบื่อๆก็เกมอื่นด้วยนะครับผม อ่าก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม หรือกดติดตาม แล้วก็ถูกใจคลิปของผมได้นะครับผม ก็ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ